สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่สิบ กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ณ จวนของคุณชายเซียว หลิงปู้อีนำองครักษ์เกาะดำมาล้อมจวนของเขาไว้ หลิงปู้อีจึงบอกคุณชายเซียวว่าข้าได้ยินมาว่าโจรขึ้นจวนท่าน ข้าจึงพาองครักษ์เกาะดำของข้ามา ช่วยคุณชายเซียวจับโจร คุณชายเซียวจึงบอกว่า ในจวนก็ไม่ได้มีของสูญหาย ไม่ต้องรบกวนท่านหรอก คุณชายเซียวจึงบอกให้คนรับใช้ส่งแขก หลิงปู้อีจึงพูดว่าวันก่อน โจรขึ้นจวนของแม่ทัพว่าน โจรพวกนี้มันเหิมเกริมจริงๆ หากไม่รีบจับตัว ผู้คนอาจจะหวาดวิตก ท่านชายโปรดให้ความร่วมมือด้วย พร้อมทั้งสั่งองครักษ์เกาะดำให้เข้าไปค้น องครักษ์เกาะดำจึงวิ่งเข้าไปในจวน คุณชายเซียวจึงมาต่อว่าเขาว่า หลิงปู้อี ข้าเป็นลูกชายของอ๋องยง ข้ามานั่งในเมืองหลวง จวนเนี้ยเปรียบเสมือนจวนของอ๋องยง เจ้ากล้าสั่งองครักษ์เกาะดำขึ้นจวนของคุณนางชั้นสูงได้ยังไง หลิงปู้อีจึงพูดว่า คุณชายเซียว ต่อให้ตรงหน้าเป็นจวนของอ๋องยง หากข้าน้อยอยากเข้า ก็ต้องเข้าให้ได้ หลิงปู้อี เจ้าว่ายังไงนะ องครักษ์เกาะดำของหลิงปู้อี ชักดาบออกมาขู่ อ๋องยงจึงเดินถอยออกไปข้างหลัง สักพักองครักษ์เกาะดำก็วิ่งออกมา นายน้อย เราไม่พบสิ่งปกติอะไรเลย คุณชายเซียวพูดและยิ้มออกมาว่า แม่ทัพหลิง ในเมื่อท่านไม่พบสิ่งปกติอะไร ก็รีบนำองครักษ์เกาะดำของท่านกลับไปเสียเถอะ หลิงปู้อีจึงมองไปที่ป้ายหน้าจวน ภักดีด้วยใจ และพูดขึ้นมาว่า คำนี้เป็นคำที่ฝ่าบาททรงเขียนขึ้นมาเอง คุณชายเซียวพูดพร้อมกับหัวเราะว่า มันแน่อยู่แล้ว พ่อข้าทำศึกมาทั้งชีวิต ช่วยฝ่าบาทพิชิตดินแดนกว้างไกล เลยยกเป็นอ๋องพิทักษ์ชายแดน สี่พยางค์นี้เป็นคำชมที่ฝ่าบาททรงประทานให้ตระกูลเซียวเชียวนะ หลิงปู้อีจึงพูดว่า ความภักดีห้าวหาญของอ๋องยง เป็นที่ประจักษ์ของฝ่าบาท ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น หวังว่าคุณชายเซียวคงไม่ทำให้ฝ่าบาทเสียพระทัยหรอกนะ คุณชายเซียวจึงรีบตอบว่า เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว หลิงปู้อีจึงบอกว่า ในเมื่อไม่มีโจร นั้นพวกเรากลับ หลังจากหลิงปู้อีออกไป คนรับใช้ของคุณชายเซียวจึงบอกว่า หลิงปู้อีผู้นี้เริ่มสงสัยเราแล้ว คุณชายเซียวจึงบอกว่า หลิงปู้อีผู้นี้เป็นสุนัขที่กัดไม่ปล่อย ถ้าข้าส่งของตอนนี้คงต้องตกอยู่ในมือมันแน่ งั้นเรารออีกหน่อยเถอะ กลับมาที่จวนท่านลุงว่าน ชีชีพาเหนียวเหนียว พร้อมกับพ่อแม่และพี่ๆของเหนียวเหนียวเข้ามา ท่านพ่อดูสิว่าใครมา ท่านลุงว่านเดินออกมาพร้อมกับจับที่ก้นของตัวเอง ท่านพ่อของเหนียวเหนียวจึงพูดขึ้นมาว่า ยินดีกับพี่ว่านด้วย ที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งเหล่าฮูหยิน ให้เป็นจุ้ยฮูหยิน เรื่องมงคลมาเป็นคู่เลยนะ ท่านลุงว่านจึงพูดว่า เราต่อสู้มาทั้งชีวิต เพื่อยกวงตระกูล วันนี้ท่านแม่ได้อวยยศ ข้ารู้สึกดีกว่าได้เลื่อนขั้นซะอีก ท่านพ่อจึงบอกว่าพี่ว่านเป็นคนกตัญญู ข้านับถือจริงๆ ท่านลุงว่านจึงบอกว่าน้องรักเชิญด้านใน ระหว่างที่จะเดินเข้าไปนั้น ท่านลุงว่านกำลังจะล้ม ท่านพ่อจึงรีบมาพยุง แล้วถามว่าพี่ว่านเป็นอะไร ท่านลุงว่านจึงบอกว่าไม่เป็นอะไร เราเข้าไปข้างในกันเถอะ แล้วทุกคนก็สงสัยท่านลุงว่านว่าเกิดอะไรขึ้น เหนียวเหนียวจึงหันไปถามชีชี ท่านลุงว่านก้นไปโดนอะไรมา ชีชีจึงถามเหนียวเหนียวว่า เจ้าได้ยินเสียงหมูวันที่เจ้าออกไปจากจวนหรือเปล่า เจ้าลองเดาซิว่ายังไง ชีชีพูดไปหัวเราะไป ท่านย่าข้าตีท่านพ่อข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอดแน่ แต่เจ้าพูดก็น่าแปลก ตีท่าไหนถึงเป็นสภาพนั้น ระหว่างนั้นเหนียวเหนียวหันมามองท่านแม่ ท่านแม่จึงพูดว่า อย่าก่อเรื่องให้มาก เหนียวเหนียวจึงแกล้งมองไปรอบๆ ท่านแม่และพี่ๆของนางจึงเข้าเข้าไปในจวน เหนียวเหนียวมองตามหลัง ชีชีจึงถามว่าเป็นอะไร เหนียวเหนียวจึงบอกว่าวันนี้ท่านแม่ของข้ากำชับไว้ว่า วันนี้ถ้าข้าทะเลาะกับคนอื่นอีก จะโดนหวายลงหลัง ชีชีจึงถามว่าแล้ววันนี้หวังหลิงมาไหม เจ้าทนทนหน่อย เหนียวเหนียวจึงพูดว่า ท่านวางใจเถอะ วันนี้ข้าไม่ลงมือแน่นอน พร้อมกับทำหน้ามีพิรุธ วันนี้จวนของท่านว่านจัดงานเฉลิมฉลองให้กับท่านย่าของชีชี จึงมีแขกมามากมาย ระหว่างที่เหนียวเหนียวกับชีชีกำลังเดินอยู่ที่งาน เหนียวเหนียวพร้อมร้องออกมา ชีชีถามว่าเป็นอะไร เหนียวเหนียวจึงบอกว่าท่านพี่ชีชีข้ารู้สึกปวดท้อง ชีชีจึงบอกว่านั้นข้าไปด้วย เหนียวเหนียวจึงบอกว่า ท่านเป็นเจ้าบ้านต้องดูแลแขกเหรื่อ ข้ามาจวนตั้งหลายวันแล้ว ข้าหาเจออยู่แล้วแหละ พร้อมกับผลักชีชีให้เข้าไปในงาน ชีชีจึงบอกว่าได้ได้นั้นเจ้าระวังตัวนะ เหนียวเหนียวบอกว่าไม่ต้องห่วงข้า ท่านเข้าไปเถอะ จากชีชีไปแล้ว เหนียวเหนียวก็รีบวิ่งไปที่สะพาน แต่มีคุณชายโหลเดินตามมา คุณชายโหลเห็นเหนียวเหนียวเดินด้อมๆมองๆแถวสะพาน เหนียวเหนียวกำลังเอาไม้ที่ขัดสะพานออก ซึ่งคุณชายโหลเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด กลับมาในงาน ชีชีกำลังเดินต้อนรับแขกอยู่ หวังหลิงจึงพูดขึ้นมาว่า ว่านชีชี บ้านเจ้าต้อนรับแขกแบบนี้หรอ ที่พวกข้ามานี่ไม่เห็นมีใครมาดูแล ชีชีจึงพูดว่าข้าต้องดูแลด้วยหรอ ได้ นั้นข้าจะป้อนข้าวเจ้าด้วย ข้าจะเข้าส้วมกับเจ้าด้วย เจ้าจะเอาไหม หวังหลิงกำลังจะเถียงชีชี ชีชีจึงยกมือห้าม เจ้าไม่ต้องเถียงข้าแล้ว บ้านข้าเป็นคนสมถะ เดิมทีก็ไม่เหมาะจะต้อนรับพวกเจ้าอยู่แล้ว ตอนแรกข้ากะจะเทียบเชิญพวกเจ้าแค่เป็นมารยาทเฉยๆ ใครจะคิดว่าพวกเจ้าจะมากันจริง หวังหลิงจึงพูดว่า ก็เจ้าเชิญหนุ่มรูปงามมาตั้งหลายคนไม่ใช่หรอ ข้าไม่ได้มาเพราะเจ้าสักหน่อย ชีชีอึ้งกับคำพูดของหวังหลิง นี่พวกเจ้ามางานข้าเพื่อจะมาส่องผู้ชายเหรอ ทุกคนต่างพยักหน้า พวกเจ้าให้มันน้อยหน่อยเถอะ วันนี้วันมันเกิดของท่านย่าข้านะ พวกเจ้าสำรวมหน่อย หวังหลิงจึงพูดว่า แม่ทัพว่านบอกว่า พวกหนุ่มๆกำลังอยู่ที่สนามยุทธ ข้าแค่อยากดูอะไรสนุกๆเท่านั้นเอง นี่บ้านเจ้า พวกข้าไม่อยากเพ่นพ่านก็เลยถามเจ้า ชีชีจึงพูดว่า ข้าก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้ ข้าก็ไม่รู้ว่าสนามยุทธอยู่ที่ไหน เหนียวเหนียวเดินเข้ามาในงานแล้วก็เรียกชีชี ท่านพี่ชีชี เราไปกันเถอะ คนหนูโหลจะพูดขึ้นมาว่า เฉิงเซาซาง เจ้ารีบร้อนไป คงไม่กลัวเจอคุณชายสิบเอ็ดอย่างนั้นเหรอ วันก่อนเจ้าถูกจับได้ว่าขี้โม้ งามหน้าจริงๆ ระหว่างนั้นเองคุณชายโหลก็เดินเข้ามา แล้วหันไปพูดกับน้องสาวว่า เจ้ามาทำอะไรอยู่นี่ ป้าสะใภ้ฝากข้ามาดูแลเจ้า เจ้าตามข้ามาดีกว่า อย่ามัวแต่มาว่าร้ายคนอื่นอยู่ตรงนี้ หวังหลิงจึงพูดขึ้นมาว่า โหลเหยา เจ้ายังเมาหวงอาหลีอยู่งั้นเหรอ ได้ยินว่าน้องหญิงโจชวินกำลังหารือเรื่องถอนหมั้น ใครจะรู้ว่าเจ้าไร้น้ำยาเซ่อซ่าขนาดไหน น้องหญิงโจชวินจึงรีบถอนหมั้นกับเจ้าแทบไม่ทัน หากข้าเป็นเจ้า ข้าคงไม่มีหน้ามาพบผู้คน เหนียวเหนียวจึงพูดขึ้นมาว่า ท่านพี่ชีชี ชายหญิงทาบทามสู่ขอ จะสำเร็จไม่สำเร็จก็เป็นเรื่องธรรมดา แม่นางสกุลหวังด่าเหอเจอจิน ด่านางถอนหมั้นเลยไม่มีหน้าพบผู้คน ถ้าหากเหอเจอจินได้ยินเข้า จะเป็นเรื่องใหญ่โตแน่ หวังหลิงจึงตะโกนขึ้นมาว่า ข้าไม่ได้หมายถึงเหอเจอจิน โหลเหยาจึงบอกว่าขอบคุณแม่นางเฉิงที่แก้ต่างแทนข้า หวังหลิงจึงบอกว่าโหลเหยานี่เจ้า เข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ย มิน่าล่ะ น้องเหอเจอจินถึงถอนหมั้น ข้าว่ามีแต่นางเด็กหยาบคายไร้สกุลอย่างแม่นางสกุลเฉิง ถึงจะเหมาะสมกับเจ้า ท่านหญิงอุ้ยชามจึงพูดขึ้นมาว่า พอกันได้แล้ว วันนี้ฮูหยินสกุลว่านฉลองวันเกิด เราอย่ามาทะเลาะกันให้หมดสนุกเลย น้องหญิงสกุลหวังพูดจาผงผาง เจ้าอย่าเก็บไปใส่ใจเลยนะ เหนียวเหนียวจึงหันมายิ้ม ท่านหญิงสมเป็นท่านหญิงจริงๆ วาจาสุภาพรอบคอบ ไม่เหมือนคนบางคน พร้อมกับหันไปมองหวังหลิน แม่นางสกุลหวัง เจ้าหัดเอาอย่างท่านหญิงก็ดีนะ อย่ามัวจับกลุ่มกันไปวันๆ อะไรดีไม่มีศึกษา มาเรียนรู้ต่อการต่อล้อต่อเถียงกับคนไร้การศึกษาอย่างข้า หวังหลิงจึงพูดขึ้นมาว่า เจ้าผายลม พร้อมกับทำตาถลึงใส่เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวหันไปพูดกับท่านหญิงวิชามว่า ท่านหญิง นางว่าท่านผายลมนะ หวังหลิงจึงพูดมาว่า ข้าเปล่านะ เหนียวเหนียวจึงพูดว่า เจ้านะพูด เหนียวเหนียวกับหวังหลิงเถียงกันอยู่นาน จนเหนียวเหนียวใช้ไม้เด็ดยกนิ้วจะมาหยิกหวังหลิง หวังหลิงจึงยอมหยุด ณ จวนสกุลว่าน แขกเหรื่อผู้ใหญ่ก็อยู่ในนี้กันทั้งหมด ท่านพ่อกับท่านว่านชนแก้วกันจนท่านแม่ต้องร้องห้าม กลับมาสวนข้างนอก โหลเหยาสั่งให้น้องสาวกลับ เจ้ากลับไปกับข้า ป้าสะใภ้สั่งข้าให้มาตามเจ้า คุณหนูโหลจึงบอกว่าข้าไม่กลับ ระหว่างนั้นเอง เหนียวเหนียวมองกลุ่มชายหนุ่มที่อยู่ศาลาตรงข้าม เหนียวเหนียวคิดอะไรบางอย่างอยู่ โอ้โห เมื่อครู่ข้าเพิ่งพูด คุณชายสิบเอ็ด เขายืนอยู่นั่นไง สาวๆในงานพากันฮือฮา นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง คุณชายหยวนซ่างเจี้ยงก็อยู่ด้วย กลุ่มสาวๆก็วิ่งตามมาดูที่เหนียวเหนียวชี้ กลับมาที่ศาลาที่หลิงผู้อีกับหยวนซ่านเจี้ยนยืนอยู่ หลิงผู้อีถามหยวนซ่านเจี้ยนว่า คุณชายหยวน ท่านยิ้มเป็นไหม คุณชายหยวนจึงพูดว่า ข้ากับท่านใครกันแน่ที่ยิ้มไม่เป็น หลิงปูอีจึงบอกว่า ขอให้คุณชายหยวน ยิ้มกันกับข้าได้ไหม หลิงปูอียิ้มออกมา พร้อมกับหัวเราะแบบฝืนๆ พร้อมกับบอกให้คุณชายหยวน หันไปยิ้มกับดอกไม้ ก็คือกลุ่มสาวๆนั่นเอง และศาลาที่มีแต่พวกหนุ่มๆต่างคนต่างพากันหัวเราะชอบใจ หวังหลิงจึงบอกกับท่านหญิงอุยชามว่า คุณชายสิบเอ็ดส่งยิ้มให้ท่านหญิงแน่ๆ ท่านหญิงจึงบอกว่า ใช่เหรอ ข้ามองไม่ชัดเลย และทำท่าอายๆ หวังหลิงจึงพูดว่าท่านมองไม่ชัดเหรอ แล้วก็มองไปรอบๆ เอ๊ะ ตรงนั้นมีสะพาน เราขึ้นสะพานกัน และเหล่าสาวๆทั้งหมดวิ่งตรงไปที่สะพานเพื่อจะอ้อมไปหาหนุ่มๆกัน เหลือเพียงเหนียวเหนียวกับชีชี ในจวนที่มีแต่ผู้ใหญ่ต่างคนก็ต่างงงว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย หลิงปู้อีจึงบิ้วให้ชายหนุ่มทุกคนส่งยิ้มให้กับสาวๆ ระหว่างนั้นเองชีชีจึงพูดว่างั้นข้าไปด้วย เหนียวเหนียวดึงแขนไว้ ท่านพี่ชีชีข้าปวดท้อง ท่านอยู่เป็นเพื่อนข้าที คุณชายโหลก็ตะโกนเรียกน้องสาวของตัวเอง อาหลี เหนียวเหนียวจึงบอกว่า คุณชายโหล พวกนั้นเป็นสาวๆ ท่านเป็นบุรุษ ท่านจะวิ่งไปหาหลิงปูอีกับหยวนซ่านเจี้ยนอย่างนั้นหรอ อยู่นี่แหละ คุณชายโหลจึงรีบพยักหน้า ในจวนของท่านลุงว่าน ลุงว่านจึงถามว่าพวกนางทำอะไรกันนะ มีแม่ทัพท่านหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่า ก็วันนี้คุณชายสิบเอ็ดกับคุณชายหยวนซ่านเจี้ยนมานะสิ และพวกผู้ใหญ่ต่างพากันหัวเราะ ท่านลุงว่านจึงพูดว่า ข้านึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็อยากส่องหนุ่มหล่อนั่นเอง เหนียวเหนียวมองไปที่หลิงปูอี ต่างคนต่างรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้ คุณชายหยวนจึงพูดว่า แม่ทัพหลิงที่ท่านพาพวกข้ามา คงไม่พามาดูสตรีพวกนี้หรอกนะ หลิงปูอีจึงพูดว่า คุณชายทุกท่านจงดู ทิวทัศน์นี้หาได้ยากยิ่ง ระหว่างที่พวกนางกำลังวิ่งไปบนสะพาน ก็มีชายรับใช้ของท่านลุงว่าน ต่างรีบมาห้ามพวกนางไม่ให้ขึ้นไปบนสะพาน แต่พวกนางก็ไม่ฟัง ระหว่างนั้นเองท่านลุงว่านนึกขึ้นมาได้ว่าสะพานชำรุด เขาจึงรีบวิ่งออกไปข้างนอก และแล้วหญิงสาวทั้งหมดเกือบยี่สิบคนก็เดินขึ้นไปบนสะพาน เพื่อข้ามสะพานไปหาพวกหนุ่มๆ เหล่าบรรดาสาวๆ ไปยืนกันกลางสะพาน เพื่อโบกมือโบกไม้ให้กับเหล่าหนุ่มๆ และแล้วสะพานก็หักลงมา ทุกคนตกลงไปลำธารที่ท่านลุงว่านสร้างขึ้น ทุกคนทุลักทุเลและเปียกปอนกันหมด และท่านหญิงอุ้ยชามกับวังหลิงก็นั่งร้องไห้กันอยู่ ท่านหญิงจึงพูดว่า ในชีวิตนี้ข้าไม่เคยอับอายแบบนี้มาก่อน ชีชีซึ่งมองอยู่ห่างๆก็หัวเราะชอบใจ เหนียวเหนียวซึ่งยืนอยู่ที่เดิม นางดีใจเป็นอย่างมากที่ทำภารกิจสำเร็จ บรรลุแล้ว ข้าบรรลุความตั้งใจแล้ว และสาวใช้ต่างก็ยืนงงว่านางเป็นอะไร พอตกกลางคืน ที่จวนของท่านลุงว่าน ท่านแม่เศร้าซางอยู่กับชีชีตลอดเวลาไม่มีทางหรอก ท่านย่าของชีชีจึงพูดว่า หากเหนียวเหนียวเกิดมาแล้วมันสมองเหมือนเจ้า ย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ ท่านลุงว่านจึงพูดว่านี่มันแค่เรื่องบังเอิญ เหนียวเหนียวจะรู้ได้ไงว่าสะพานจะถล่ม ท่านย่าของชีชีจึงพูดว่า นางก็มีเหตุผล สมัยก่อนท่านกงซูบาน ผลิตสะพานบันไดเปรต เพื่อช่วยกษัตริย์แคว้นชู แค่ดึงไม้ไม่กี่ท่อนออกมา แค่มีคนขึ้นไปเหยียบ สะพานก็ถล่มในชั่วพริบตา ท่านแม่หมายความว่าเหนียวเหนียวรู้กลไก เลยฉวยโอกาสล่อแม่นางน้อยพวกนั้นเหรอ ท่านย่าของชีชีจึงพยักหน้า แบบนี้นางจะอยู่หรือไม่ ก็ดำเนินแผนการได้ แม่นางสกุลหวังชอบหาเรื่องเหนียวเหนียวตลอด เหนียวเหนียวเอาคืนนางก็มีเหตุผล หากเป็นข้าสมัยสาวๆ เรื่องไร้กาจกว่าวันนี้ข้าก็ทำได้ ท่านลุงว่านจึงหัวเราะ และพูดว่าท่านแม่ไม่เอาเรื่องเหนียวเหนียวก็ดีแล้ว ท่านย่าของชีชีจึงพูดว่า นางมีอะไรน่าตำหนิ นางให้ว่านฝูแขวนป้ายสองแผ่นไว้หน้าสะพาน ก็ทำให้สกุลว่านรอดตัวไป แต่เมื่อกี้ข้าเพิ่งเขียนจดหมาย แจ้งให้ฮูหยินหยวนอีแล้ว ต้องให้หยวนอีรู้ไส้รู้พุงว่าลูกสาวนางเป็นคนแบบไหน ท่านลุงว่านตกใจแล้วพูดว่าท่านแม่ทำแบบนี้เหนียวเหนียวโดนลงโทษแน่ ท่านย่าของชีชีจึงพูดว่า เกิดเป็นคนกล้าทำไม่กล้ารับ รีบลามือตั้งแต่เนิ่นๆแล้วอยู่เฉยๆดีกว่า ท่านลุงว่านจึงรีบพูดว่า ท่านแม่พูดถูก กลับมาที่จวนสกุลเฉิง ท่านพ่อกำลังอ่านจดหมายของท่านย่าชีชีอยู่ จากคูหญิงว่าน จากเหตุการณ์สะพานถล่มในวันนี้ มีเหตุสุดวิสัยต้อนรับไม่ทั่วถึง ท่านอาสามจึงพูดขึ้นมาว่า ที่จริงวันนี้ไม่มีผลเสียอะไร แม่นางพวกนั้นแค่ทุลักทุเล แต่ข้าก็เห็นใต้เท้าพวกนั้นไม่ติดใจเอาความอะไร ท่านพ่อหันไปมองท่านแม่ซึ่งนั่งนิ่งๆ อาสะใภ้สามจึงพูดว่า ฮูหยินว่านเป็นคนเจนโลก แม่นางน้อยพวกนั้นจะรู้ได้ไงว่าเรื่องราวเป็นยังไง เรื่องเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยวางแผนไร้ที่ติ ท่านพี่กับท่านพี่สะใภ้วางใจได้เลย วันหลังค่อยขอโทษสกุลว่านอย่างจริงใจก็พอ ท่านพ่อจึงแกล้งเข้ม เรื่องเนี้ยข้าจะปล่อยผ่านง่ายๆไม่ได้แน่นอน ข้าต้องลงโทษนาง ข้าจะลงโทษให้หนักด้วย วันนี้ดีว่าหูหยินว่านเป็นคนมองออก คนอื่นจับได้จะทำไง ข้าว่าเหนียวเหนียว ใช่จะไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ถูก แต่ก็ยังทำ นางคิดว่านางฉลาดเหนือกว่าคนอื่น คิดว่าตบตาได้ทุกเรื่อง จองหงพองขนก่อเรื่องเก่งนัก ระหว่างนั้นท่านแม่ก็ยังนิ่งอยู่ ท่านพ่อจึงทำท่าโมโหตบโต๊ะและลุกขึ้น วันนี้ข้าจะดัดนิสัยนาง ระหว่างที่ท่านพ่อกำลังจะเดินออกไป ท่านแม่จึงเรียกว่า ท่านแม่ทัพ ท่านจะเอายังไง ข้าสัญญากับฮูหยินไปแล้ว ข้าต้องรักษาสัญญาสิ ชินชง ไปหยิบไม้ทำโทษมา ท่านอาสามตกใจและรีบพูดว่า ท่านพี่จะลงโทษเหนียวเหนียวด้วยกฎบ้านเหรอ เหนียวเหนียวตัวแค่นี้เอง พี่ชายตบครั้งเดียวก็สลบแล้ว ยังจะต้องมาใช้ไม้ทำโทษอีกเหรอ ท่านพ่อจึงพูดกับท่านอาว่า เจ้าไม่รู้อะไร เหนียวเหนียวเป็นคนกล้าบ้าบิ่น ธรรมดานางไม่กลัวหรอก คราวนี้จะต้องลงโทษให้หนัก ให้นางเจ็บตัวซะบ้าง นางจะได้หลาบจำ ท่านแม่จึงพูดว่า ท่านแม่ทัพ ท่านไม่กลัวเหนียวเหนียวผูกใจเจ็บท่านเหรอ ท่านพ่อหันมายิ้มกับท่านแม่ เจ้านี่รู้ใจข้าจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถึงมือข้าโบยหรอก ฮูหยินเจ้าโบยเลยนะ รู้ไหมข้าทุ่มเทแทบตาย เพื่อปราบพยศเหนียวเหนียว เพราะฉะนั้นต้องใช้ไม้อ่อนไม้แข็งมาใช้สารพัด ถ้าเจ้าโบยเสร็จแล้วเจ้าก็ปลอบนางด้วยนะ เพราะเราสองคนอีกคนอ่อนอีกคนต้องแข็ง ท่านแม่จึงพูดว่า ท่านแม่ทัพ ท่านคิดรอบคอบจัง ท่านพ่อจึงบอกว่าชินชง ไปพาตัวคุณหนูมาเร็ว ท่านพ่อจึงรีบกวักมืออาสามและอาสะใภ้ เดี๋ยวข้าจะเดินออกไปนอกเรือนก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะใจอ่อนอีก พอเหนียวเหนียวมาปุ๊บ ฮูหยินต้องทำเกี้ยวกาด ให้นางกลัวนะ คราวนี้ฮูหยินจะโกรธควันออกหู เวลานี้ให้เจ้ากับน้องสะใภ้รีบวิ่งเข้ามานะ ต้องขอร้องแทนเหนียวเหนียวด้วยน้ำตาอย่างเจ็บปวดใจ ส่วนฮูหยินก็ต้องปล่อยผ่านอย่างเสียไม่ได้ เล่นให้เนียนนะ อาสะใภ้สามจึงพูดว่า พี่รับเป็นบทคนดีเก่งๆ อาสามจึงพูดว่า ทำไมข้าสามีภรรยาต้องมาเล่นตามบททำท่านพี่ด้วย ท่านพ่อจึงพูดว่า เจ้าไม่เข้าใจความทุ่มเทของข้าเลยเหรอเนี่ย เรื่องเนี้ยเหนียวเหนียวต้องรู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า อย่าคิดว่ามีคนคอยหนุนหลังจะทำตามอำเภอใจได้ เอาตามนี้แหละ ฮูหยินอย่าลืมล่ะ อย่าลืมให้สัญญาณด้วยนะ ท่านแม่ไม่พูด แต่มองค้อนที่ท่านพ่อ ที่ห้องของเหนียวเหนียว ชินชงมาพร้อมกับหญิงรับใช้อีกสองคน ฮูหยินเชิญคุณหนูไปที่โถงจินจุยเจ้าค่ะ เหลียนฟางรีบเข้าไปถามเหนียวเหนียวว่า คราวนี้เราจะเรียกใครมาช่วยดีเจ้าค่ะคุณหนู เหนียวเหนียวจึงตอบด้วยเสียงเรียบว่า คราวนี้ใครก็ช่วยข้าไม่ได้ และแล้วเหนียวเหนียวก็มาที่โถงจินจุย พอเข้ามาเหนียวเหนียวรู้เลยว่าจะต้องโดนลงโทษ เพราะมีหญิงรับใช้ประมาณสิบคนถือไม้กระบองรออยู่ ทุกคนต่างกระทุ้งไม้กระบองและบอกให้เหนียวเหนียวคุกเข่า ท่านแม่จึงพูดว่า วันนี้สกุลเฉียวสะพานถล่ม ฝีมือเจ้าหรือไม่ พร้อมก็เอามือตบไปที่โต๊ะ แล้วพูดว่าทำไมข้าสอนแล้วไม่จำ เหนียวเหนียวตอบราบเรียบว่า ไม่มีเหตุผล ข้าก็แค่อยากระบายโทสะ ท่านแม่จึงพูดว่า แต่วันนี้ข้าเตือนเจ้า หากเกิดเรื่องอีก ข้าจะไม่ปล่อยผ่าน ทำไมเจ้ายังทำอีก เหนียวเหนียวจึงรีบตอบว่า ทักก็คือทัก เหนียวเหนียวก็ไม่ได้หวังให้ท่านแม่ไม่เห็นอกเห็นใจเหนียวเหนียวอยู่แล้ว อยากโบยลงโทษก็เชิญตามสบาย ท่านแม่จึงพูดว่า ดี กล้าทำก็กล้ารับ ข้าคงไม่ต้องเมตตา ชิงชง ลงโทษตามกฎทหาร ชิงชงจึงรีบพูดกับเหนียวเหนียวว่า คุณหนูรีบรับผิดเถอะ เหนียวเหนียวส่ายหัว แล้วพูดว่าข้าไม่ผิด เส้าซางไม่ผิด หากท่านแม่อยากลงโทษ ลงโทษตามสบาย เหนียวเหนียวรวบผมไว้ด้านข้าง แล้วลงไปนอนที่พื้น ข้างนอกห้อง ท่านพ่ออาสามและอาสะใภ้สามมองด้วยความสงสัยว่าทำไมห้องดูเงียบจัง ท่านพ่อจึงพูดว่าสรุปโบยแล้วหรือยังไม่ได้โบยแล้วเนี่ย อาสะใภ้สามจะพูดว่า เหนียวเหนียวเป็นคนดื้อรั้น ถึงนางจะโดนโบยจนเจ็บ นางก็จะไม่ร้อง ท่านพ่อจึงรีบพูดว่า นั่นกระบองทหารเลยนะ ขนาดบุรุษในกองทัพยังทนไม่ไหวเลย อาสามจะพูดว่าขนาดข้าเห็นไม้กระบองข้ายังกลัวเลย เมื่อก่อนท่านพี่หยวนอีใช้ไม้กระบองลงโทษทหารในกองทัพ สถานการณ์มันเป็นยังไงเหรือท่านพี่ ท่านพ่อจึงบอกว่า สถานการณ์แบบเนี้ย ใครเห็นก็ขวัญหนีดีฝ่อกันทั้งนั้นแหละ แค่หยวนอีของข้าส่งเสียง แค่หยวนอีของข้าออกคำสั่งคำเดียว พวกทหารจะส่งเสียงตึ้งๆอยู่นอกกระโจม จะแบ่งออกสองฝั่ง เฝ้าอยู่ที่ปากกระโจม ในค่ายทหารนะไม่มีใครหน้าไหนกล้าพูด และในกระโจมทหารก็จะได้ยินแต่เสียงหวีดร้อง กลับมาที่ท่านแม่ ท่านแม่ถามเหนียวเหนียวว่า เจ้าจะรับโทษจริงไหม ต่อให้ถูกตีเนื้อแตกก็จะไม่หนี เหนียวเหนียวเงยหน้ามามองท่านแม่ แล้วพูดว่า ท่านแม่โบยได้เต็มที่ พร้อมกับหมอบลงไปที่พื้น แล้วนางก็กัดผ้าไว้ ท่านแม่มองด้วยความโกรธ พร้อมกับพูดว่า ดี ถ้าวันนี้ข้าไม่สอนเจ้า และข้าจะคุมคนได้ยังไง ชิงชง โบยหนักๆ ห้ามออมมือและเห็นแก่นาง โบย ทหารหญิงของท่านแม่สี่คนเดินมาที่หน้าจวน แล้วใช้ไม้กระบองกระทุ้งลงไปที่พื้น ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมจะโบยแล้ว ท่านพ่อ ท่านอาสาม และอาสะใภ้สาม ยืนอยู่รู้ทันทีว่าเหนียวเหนียวจะต้องโดนโบย แล้วทหารหญิงของท่านแม่ก็ลงมือโบยทันที เหนียวเหนียวกัดผ้าไว้โดยไม่ร้องสักแอะ ท่านพ่อและท่านอาทั้งสอง ต่างตกใจไม่คิดว่าท่านแม่จะโบยเหนียวเหนียวจริงๆ อาสะใภ้สามจึงบอกอาสามว่า เราเข้าไปข้างในก่อนเถอะ ก่อนที่เหนียวเหนียวจะถูกโบยจนตาย ท่านพ่อเข้ามาแล้วสั่งให้หยุดโบย ท่านพ่อวิ่งมาดูเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวหมดแรง ไม่มีแม้แต่เสียงพูด ได้แต่กระซิบว่า ท่านพ่อ ท่านมาสักที ท่านพ่อพูดกับท่านแม่พร้อมน้ำตาว่า หยวนอี ถึงแม้เหนียวเหนียวจะทำผิดแค่ไหน เจ้าก็ไม่ควรโบยขนาดนี้ นางเป็นลูกแท้ๆของข้ากับเจ้านะ อาสะใภ้สามซึ่งตกใจ จึงบอกว่า ทำไมพี่สะใภ้ถึงโบยหนักขนาดนี้ล่ะ ไปไปตามหมอมา ต้องรีบใส่ยา และอาสามก็พูดว่า พี่หยวนอี ข้าไม่เคยนับถือท่านขนาดนี้มาก่อน ไม่คิดว่าจะทำร้ายลูกตัวเองได้ลงคอ ถึงเส้าซางจะผิด ท่านพี่หยวนอีเฝ้าสอน และเป็นแบบอย่างให้นางไม่ได้หรอ ทำไมต้องลงโทษรุนแรง ใช้แต่ไม้กระบอง ไม่อดทนอดกลั้นสั่งสอนนาง แล้วนางจะดีได้ยังไง ท่านแม่โมโหมากจึงพูดขึ้นมาว่า คนโดนโบยไม่ส่งเสียง คนต้นคิดมาตำหนิข้า เด็กมีเหตุผล ผู้ใหญ่ก็มีเหตุผล สุดท้ายคนไร้เหตุผลกลับเป็นข้า มีแค่ข้าเป็นนางมารร้ายอยู่คนเดียว น้องสาม เจ้ากำลังได้รับตำแหน่งที่อำเภอหัว พานางไปด้วยเลย เด็กคนนี้ จากนี้ข้าไม่ขอยุ่งเกี่ยว ทุกคนอึ้งในคำพูดของท่านแม่ เหนียวเหนียวเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ลุกขึ้นมาตอบท่านแม่ว่าได้ ท่านแม่ คำไหนคำนั้น ท่านแม่มองนิ่งๆ แต่ในใจของท่านแม่เสียใจเป็นอย่างมาก ที่ห้องของเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวนอนคว่ำหน้าอยู่ เพราะเจ็บแผลที่โดนโบย ท่านพ่อเดินเข้ามา ท่านพ่อกำลังห่มผ้าให้เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวร้องไห้ เหนียวเหนียว เจ้านอนต่อเถอะนะ พ่อแค่เข้ามาเยี่ยมเจ้า ท่านพ่อ ในบ้านหลังนี้ ท่านดีกับเหนียวเหนียวที่สุดเลย จากนี้ไป เหนียวเหนียวจะไม่เป็นตัวปัญหาให้ท่านอีก และไม่ให้ท่านมาคอยตามล้างตามเช็ด ท่านพ่อจึงพูดว่า เด็กดี เหนียวเหนียวเป็นความภูมิใจของพ่อ นอนซะนะ จะได้ไม่เจ็บ พ่อมองลูกด้วยความสงสาร กลับมาที่ห้องของท่านแม่ ท่านแม่นั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ อย่างเสียใจ ท่านพ่อเดินเข้ามาในห้อง แล้วพูดขึ้นมาว่า เมื่อกี้ข้าไปเยี่ยมเหนียวเหนียวมา นางละเมอร้องว่าเจ็บ ฮูหยินไม่เห็นตอนที่หมอใส่ยาให้เหนียวเหนียว นางเจ็บจนตัวสั่น แต่ท่านแม่ก็ไม่พูดอะไรสักคำ รุ่งเช้าที่ห้องของเหนียวเหนียว ชีชีมาหาเหนียวเหนียว เอากินหน่อย เอาดื่มหน่อย น้องหญิงช่วยระบายโทสะแทนข้า วันนั้นหวังหลิงตัวมีแต่น้ำโคลน ภาพดูไม่จืดเลย ท่านหญิงอุ้ยชามกับอีกคน ปิ่นปักผมหล่นลงมา ยังวางท่าสง่างาม หน้าขำชะมัด เจ้ารู้ไหม ข้าอยู่ข้างทะเลสาบ ข้าไม่รู้เลย ว่าข้าจะหัวเราะใครดี เจ้าคงเจ็บสินะ ขอข้าดูหน่อย ชีชีเอามือไปวางที่หลังของเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวร้องออกมาด้วยความเจ็บ ท่านพี่ชีชี นั่นมือท่านหรือเนี่ย ท่านพี่ ท่านเบามือหน่อย ข้าเจ็บนะ เหนียวเหนียวจึงรีบบอกว่า ข้าผิดเอง ไหนขอข้าดูซิ ชีชีจึงเปิดผ้าห่ม แล้วก้มลงไปมองที่ตัวของเหนียวเหนียว แม่เจ้านี่ทำรุนแรงจริงๆ ตายแล้ว ทำไมใจไม้สละกรรมแบบนี้ เหมือนท่านย่าตีข้าพ่อเลยอะ เหนียวเหนียวจึงบอกว่า แต่พ่อท่านนะควรโดน ชีชีรีบเปิดผ้าห่มแล้วบอกว่าอะไรนะ เหนียวเหนียวจึงตอบว่า ข้าจะบอกว่า ข้าจะยืนยังเจ็บ นอนก็ยิ่งเจ็บไปใหญ่เลย ข้าช่างอภัพเหลือเกิน ชีชีจึงพูดขึ้นมาว่า พูดไปก็แปลกนะ ทำไมแม่เจ้ารู้ว่าเจ้าทำล่ะ เราสองคนน่ะสนิทกันจะตาย ข้ายังไม่รู้เรื่องนี้เลย เหนียวเหนียวคิดถึงเหลียงปูอีขึ้นมา เขาคาบข่าวไปฟ้องแน่ๆ วันหนึ่งข้าช่วยทำเรื่องให้เขาสำเร็จ แต่เขาขายข้าช่างไร้คุณธรรมสิ้นดี ชีชีรีบหันมาถามว่าเจ้าหมายถึงใคร เหนียวเหนียวรีบตอบไปว่ามารร้าย ชีชีทำหน้างง เหลียนฝางก็เดินเข้ามาพอดี แม่ทัพหลิงส่งยามาให้ เห็นบอกว่าตอนทหารถูกลงโทษ รับประกันแผลของคุณหนูต้องหายภายในสามวัน เขารู้ว่าข้าเกิดเรื่องได้ยังไง หรือว่าเขาแอบส่งคนมาเป็นหูเป็นตาในบ้าน ณ จวนของหลิงปูอี ทหารรับใช้ส่งกล่องยาคืนให้กับหลิงปูอี แล้วบอกว่าเหนียวเหนียวไม่ยอมรับยา แถมยังแกล้งโยนยาของท่านออกมา หลิงปูอีจึงบอกกับทหารรับใช้ว่า เป็นเพราะช่วงนี้เจ้าไม่ค่อยไปดูเฝ้าคุณชายเซียว วันๆเลยว่างมาก ไปแอบฟังหน้าประตูสตรี ทหารรับใช้จึงรีบออกไป นายน้อย คุณชายเซียวนั่นกลัวเราหัวหด พักนี้ไม่กล้าออกบ้านด้วยซ้ำ อย่าว่าไปหาแต่ความสำราญเลย หลิงปูอีจึงพูดว่า ถ้าเขาไม่ลงมือ ผู้อยู่เบื้องหลังก็จะไม่ได้อาวุธทหาร ข่าวฝ่าบาทประพาสตะวันตกแพร่ออกไปแล้ว ไม่ใช่ว่าผู้อยู่เบื้องหลังจะนั่งเฉยอยู่ได้ เดินทางคราวนี้คงไม่สงบนัก เดินทางคราวนี้คงไม่สงบนัก แอบจัดคนไว้ให้มากๆ ต้องจับพิรุธพวกมันให้มีคนตายน้อยที่สุด มาถึงวันที่อาสามและอาสะใภ้สามต้องเดินกลับอำเภอหัวแล้ว ท่านย่าเดินมาส่งหน้าจวน เจ้ากินเยอะๆนะ แล้วอย่าหักโหมมาก แล้วท่านย่าก็หันไปหาอาสะใภ้สามแล้วบอกว่า เจ้าดูแลสันหลังของข้าดีๆนะ อาสะใภ้สามรับคำ ท่านพ่อก็เดินมาส่งเหนียวเหนียว เหนียวเหนียว เจ้ากินข้าวกินปลาให้เยอะๆนะ อย่าให้เหนื่อยเกินไปล่ะ แล้วหันไปหาอาสามว่า เจ้าอะดูแลเหนียวเหนียวของข้าให้ดีๆนะ อาสามรีบรับคำ พี่สามของเหนียวเหนียวจึงบอกว่า เหนียวเหนียว เจ้าวางใจได้ ข้าทำนายดวงเจ้าแล้ว การเดินทางของเจ้าจากร้ายจะกลายเป็นดี เจ้าไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เหนียวเหนียวจึงบอกว่า ทางข้างหน้าอันตรายแค่ไหน จากบ้านหนนี้ แต่ข้าได้เห็นโลกกว้าง ข้าก็ดีใจ พี่รอง พี่สาม อย่าร้อนใจ หากโลกข้างนอกสวยงาม เหนียวเหนียวจะส่งจดหมายมา ชวนพวกท่านไปหา ถึงคราวนั้นพวกเราสามพี่น้อง ก็ไม่ต้องไปนั่งอ่านตำราแล้ว พี่รองจึงบอกว่า เยี่ยมเลย พวกข้าจะรอวันนั้นนะ ท่านพ่อจึงบอกว่า เหนียวเหนียว เจ้าเดินทางต้องระวังตัวดีๆนะ อย่าไปเกลียดท่านแม่เลยนะ เหนียวเหนียวจึงบอกว่า ท่านพ่ออย่าห่วง ข้าไปคราวนี้ ข้าไปกับอาสามและอาสะใภ้สาม ข้าดูแลตัวเองได้ เหนียวเหนียวหันไปพูดกับยางยางว่า พี่หญิง ดูแลท่านแม่ดีๆนะ ท่านพ่อจึงบอกว่า นั่งขึ้นรถได้แล้วปะ เหนียวเหนียวแอบมองหาท่านแม่ซึ่งไม่เดินมาส่ง เหนียวเหนียวขึ้นบนรถม้า แล้วเปิดผ้าม่านมองมาหาญาติพี่น้องตัวเอง แล้วนางก็มองหาท่านแม่ของนาง ซึ่งไม่เห็น ท่านแม่แอบมาจอดรถม้าอยู่นอกจวน ชินชงจึงถามว่า ในเมื่อฮูหยินเป็นห่วงคุณหนู ทำไมไม่ไปส่ง ท่านแม่รีบตอบว่า ใครว่าข้ามาดูนาง แค่ข้าจะไปหาของเก่าที่บ้านสกุลเฉิงเท่านั้น แค่ผ่านทางพอดี ชินชงจึงพูดแบบรู้ทันว่า เจ้าค่ะ นายหญิงยังบังเอิญส่งทหารที่เคยร่วมรบกับท่าน ให้คอยติดตามฮูหยินสามเพื่อปกป้องคุณหนู ไม่สิ แล้วก็คนอื่นๆอีกด้วย ท่านแม่มองด้วยความเป็นห่วงเหนียวเหนียว แล้วเปิดผ้าม่านบนรถม้าไปมองเหนียวเหนียวอีกที ซึ่งเห็นขบวนรถม้าของอาสามกำลังออกเดินทางไป เด็กคนนี้นางใจเด็ดนัก ชิงชงจึงรีบตอบไปว่า คุณหนูไม่เหมือนนายหญิงตรงไหนเจ้าค่ะ ฮูหยินเหมือนจะใจแข็ง ที่จริงใจอ่อนเป็นที่สุด อี พี สิบจบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันต่อ อี พี สิบเอ็ด กันนะคะ